สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในเกม Star Citizen นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมา preview ยานเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ยานลำนี้เนี่ยมาใน patch 3.5.1 นะครับ ตัวผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับ แล้วก็ใน PTU เนี่ย ใน Server Test เนี่ย ก็ไม่ได้มาบินเพราะว่ากูไม่มีไง <laughs> ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ จนกระทั่งตอนนี้มัน อยู่ในช่วงงาน AE แล้วเอามาขายใหม่นะครับ ก็เลยกดซื้อมาเพื่อลองเล่นนะครับ บางคนจะสงสัยได้ยินผมว่าซื้อบ่อยเนี่ยหมายความว่าไงคือผมไม่ได้จ่ายเงินจริงนะ ใช้เงินเครดิตนะครับที่มีอยู่ใน ID อยู่แล้วเนี่ย ใช้วน loop อะรีไซเคิลใช้วนนะใช้วนเรื่อยๆนะครับ ก็เลยกดมาเพื่อมาลองบินเล่นแล้วก็เอามาถ่ายให้ดูกัน โอเค ยานที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ คือยานที่ชื่อว่า REDEEMER นะครับของค่าย Aegis นะครับ เป็นยาน gunship นะครับ แล้วก็เป็นยานที่ เกิดจากการแข่งประกวดนะครับทางทีมงาน CG เนี่ยไม่ได้เป็นคน ดีไซน์มาเองเป็นการประกวดแข่งเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ remodel เรียบร้อยนะครับ จริงแล้ว REDEEMER เนี่ยมันเป็นยานที่เก่าแก่มากนะเก่าเก่ามากคือเก่าตั้งแต่สมัยแรกๆที่ผมเล่นเลย นะครับมันขายตั้งแต่คอนเซ็ปต์ตั้งแต่ตอนนู้นนะกี่ปี 6-7 ปีแล้วนะครับจนกระทั่งตอนนี้แม่งโผล่มาให้กูได้เลยสักที แล้วก็ redesign ใหม่นะเพราะว่า มีเรื่อง flight model นะครับที่ต้องทำการปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ ตัวยานเนี่ย ใช้เครื่องยนต์ที่แตกต่างจากยานปกตินะครับอ่ะ มันเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ก็แจ้งให้รู้ไปก่อน โอเค ยานลำนี้คือยานอะไรนะครับ ยานลำนี้คือยาน gunship นะครับ เป็นยาน gunship โดยสมบูรณ์แบบนะครับ จากตอนแรกเนี่ยเป็น transport และ gunship แต่ว่า เมื่อมีการ rework แล้วก็พิจารณาใหม่นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น gunship โดยสมบูรณ์นะครับ จุดเด่นยานนี้ก็คือเป็นยานที่ติดปืนเยอะมากนะครับ และเป็นปืนขนาดใหญ่ทุกกระบอกนะครับ ตัวยานมีอาวุธทั้งหมดมีปืนทั้งหมดเนี่ย10กระบอก แล้วก็มี missile เป็น missile size 2มั้ง นะอีก16ลูกนะครับ ซึ่งโอ้อาวุธเยอะนะครับ แต่ว่ายานมันไม่ได้เร็วนะเนื่องจากเป็นยาน gunship นะมันจะค่อนข้างจะเอื่อยๆหน่อยนะ จุดเด่นของ REDEEMER อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นยานที่ปืนใหญ่นะ แต่ปืนขนาดใหญ่ของมันเนี่ยต้องใช้คนบังคับนะ คือเป็นป้อมปืนนะ โอเค นี่ข้างนอกเนาะ ตัว landing gear นี่วิ่งมาให้ดูก่อน คือเดิมที landing gear มันจะมีอยู่ที่ปีกด้วยนะ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่เป็นแบบคอปเตอร์นะครับ เหมือนเครื่องบิน ยังไม่รู้นะ มันก็เลยกลายเป็น landing gear แบบนี้แทนนะครับ โอเค ข้างใต้ตรงนี้ก็จะมีปืนC788 นะครับ เป็น fix นะ เป็นปืนไซส์4นะครับ ถ้าผมมองว่าปืน REDEEMER ตรงนี้เนี่ย มันต้องสไลด์ขึ้นลงได้นะครับเห็นว่ามันมีรางเหมือนรางแบบ สไลด์ไปมาได้อะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เครื่องยนต์ของมันนะครับ เครื่องยนต์มันก็จะเป็น เครื่องยนต์แบบพิเศษนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะ มันเหมือนเป็น electric อะไรสักอย่างอ่ะ คือเป็นเหมือนกึ่งเครื่องยนต์ไฟฟ้า ไม่ใช่ ion engine แบบปกตินะครับ แล้วก็ มาขยับได้นะครับ ตอนที่เราบินขึ้น โอเค ข้างหลังก็จะมีรีโมท turret นะครับ ซึ่งจะสามารถสไลด์นะ เมื่อเราทีเนี่ยสไลด์ไปอยู่ตรงปลายหลังนี้ได้นะครับ อันนี้รีโมทเป็นปืนไซส์2นะครับเราจะไม่ผิด อ้อแล้วก็ REDEEMER นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสี ดำเทานะครับ แต่อันเนี้ยคุณเห็นว่ามันเป็นสีดำออกดำเขียว แล้วก็มีลายสีเหลือง อันนี้คือผมเอา skin มาใส่นะครับ ตอนนี้ก็มี skin ขายอยู่3ตัวเนาะ มี skin ตัวนี้มีสีขาวแล้วก็ลาย พรางขาวเทานะครับ พรางของไมโครเทค โอเค วิธีเข้ายานนะครับ คือเข้าจากด้านหลังนี้นะครับ เขาจะบอกว่าตัวยานมันอะข้างในอะไรต่างเนี่ย มันจะเหมือน Vanguard มากนะครับ คือไม่ใช่ port แบบครับเป๊ะเลย โอเค ตัวยานนี้ก็วิ่งเข้าไปนะครับ ทีนี้ไอ้ REDEEMER ตอนนี้เนี่ย เวลาวิ่งเข้ามาในยานนะ เห็นป่ะ คุณเห็นว่าผมเดินแล้วเหมือนชนอะไรบางอย่างนะครับ ตอนออกก็ด้วย เนี่ย มันเป็นเหมือนร่อง gravity ร่องแอนิเมชันอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่ง อันตรายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาคงแก้แหละนะ เพราะว่า ถ้าอยู่ในอวกาศอ่ะผมตอนที่ผมลองในเซิร์ฟเวอร์ PTU แล้วไปขอชาวบ้านเข้ามาแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เกิดอาการวิ่งมาแล้วก็เนี่ยติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนอยู่บนอวกาศนะครับ ก็เลยต้องระวังนะครับเนี่ยมันเหมือนเราเดินชนตัวยานนะครับ ตัวยานมาขยับด้วยนะ ก็ต้องระวังหน่อย โอเคเข้ามาแล้วนะครับ panel ยานนะครับ จะเป็นแบบ touch screen นะ เป็นแบบใหม่หมดนะครับนี่ปิดเข้ามา อ่ะเรียบร้อย แล้วก็จะมา เข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นห้องส่วนที่อยู่อาศัยนะครับนี่ ก็ด้านซ้ายตรงนี้ cargo นะครับ จุของได้2ประมาณ 2-3 SCU นะครับ ก็คือเต็มช่องนี้พอดี ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ปุ๊บ นี่ตัวเราก็ยังไม่มีตัวตนเหมือนเดิมนะครับ โอเค มีบอร์ดนะครับ เป็นเหมือนล็อกเกอร์นะครับ ให้เรานี่ได้นะครับ เอ๊ะนี่ปุ่มอะไรกดไม่ได้ ก็มีล็อกเกอร์นะครับ เก็บของได้นะครับ มีเตียงนอน 4 อันนะครับ เตียงนอนไม่แน่ใจเป็น Escape Pod ด้วยไหม แต่ว่าเป็นเตียงนอนแบบเดียวกับ อะไรนะ Retaliator นะครับ โอเค จุดที่คุณสนใจ นี่ จุดที่ความขี้โกงณตอนนี้นะครับ <laughs> คือสิ่งนี้ ของมันกระจุยกระจายมันล้มเทหมดแล้ว ตอนแรกมันตั้งได้นะครับ คือมันมีน้ำนะครับ มีของกินให้ด้วย ในยานลำอื่นอะเราต้องซื้อนะครับ แต่อันเนี้ยแม่งมีแต่แช่ตู้เย็นเฉยเลย เป็นอะไรที่งงมากนะครับ แล้วก็ เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงน้ำ <laughs> แล้วก็ไอ้น้ำเนี่ย กินได้นะ ไม่ใช่กินไม่ได้นะครับ ดังนั้นใครซื้อ REDEEMER ตอนนี้ก็คือมีน้ำมีอาหารให้แดกนะครับในยาน <laughs> มีหมดเลยนะผลไม้น้ำบงน้ำเปล่านะครับ นี่เราก็ปิดตู้เย็นไปแวบ แห่เสร็จ ขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ นี่ ปึ๊บ เมื่อขึ้นไปชั้น2ก็จะเข้าสู่ ห้องปฏิบัติการของยานนะครับ ก็มีแหลกปืนนะครับ วางปืนได้นะครับ วางปืนได้4กระบอกเนาะ มีเก้าอี้ผู้โดยสารนะครับ passenger 4 คน คือถึงแม้ว่ามันจะเป็น gunship แล้ว แต่ว่าคอนเซปต์เดิมมันเป็นทั้ง gunship transport กับ ship นะครับ ดังนั้น เขาก็ต้องแบบมี เก้าอี้ personal เก้าอี้สำหรับขนส่งให้ในยานบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดคอนเซปต์นะครับ ตรงมาที่ท้ายยานนะครับปึ๊บ มันก็จะเป็นห้องโล่ง ห้องโล่งนี้คือห้อง component ยานนะครับ อันนี้เปิดได้แหละ แต่มันกดไม่ติด นี่ ก็มันจะมี component ยานนะครับอยู่ห้องนี้แล้วก็ข้างบนหัวเรานี้นะครับอันนี้คือขึ้นป้อมปืนบนนะครับก็ขึ้นไป ลำนี้เวลาขึ้นป้อมเนี่ยจะต้อง access ที่จอสีส้มๆแบบที่ผมกดแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ปึ๊บ นี่ขึ้นมา แล้วก็power on ปืนมัน ปุ่ม นี่ แฮ ก็ตัวป้อมเนี่ยพอเราขึ้นใช่ไหมป้อมมันจะยืดขึ้นนะครับจากตอนแรกมันจะหด แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวปืนนะครับที่คุณเห็นเนี่ย เป็นปืนไซ5นะครับแล้วก็เป็น ปืนรุ่น มันคงไม่ใช่แบบเดียวกันอะแต่ว่าโมเดลมันคล้ายกันคือมันปืนคล้ายๆกับปืนของ Ares Inferno นะครับที่ผมเคยถ่ายให้ เป็นปืน ballistic นะครับ ซึ่งเวลายิงอะเห็นปะมันจะต้องรอหมุนก่อนแล้วยิงไปนะครับ มันมาก <laughs> กระสุนป้อมปืนให้มา 2,600 นัดต่อกระบอกนะครับยิงเลยนานเราจะหมดนะเป็นนาทีเลย โอเคเนื่องจากเป็นปืนไซ5ไม่ต้องถามความแรงนะแรงสัสๆเลย ไซ5 2กระบอกถ้าให้ความแรงมากกว่าปืนไซ6 1กระบอกนะครับอ่ะเป็นความรู้ไว้ โอเคกลับที่ห้องหลักนะครับปึ๊บถ้าเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ตุ่มๆอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะแต่มันเป็น ความสามารถพิเศษของ REDEEMER นะครับคือ REDEEMER มันจะมีตุ่มๆนะถ้าคุณสังเกตอะตุ่มๆอยู่ข้างหัวยานมันอะบนหัวยานมัน ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆแบบ อะไรนะ Prowler นะครับ คล้ายๆเหมือนกับการช่วยในการ hover ในการขับเคลื่อนยานได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ โอเคคือป้อมปืนล่างนะครับนี่ รอแป๊บนึง ปึ๊บ นั่ง ช่วย ใช้เดียวป้อมปืนบนนะครับพอ นั่งป้อมล่างเนี่ยมันจะยืดลงมาอีกนะครับ แล้วก็ ป้อมล่างมุมอาจจะน้อยลงหน่อย นิดนึงนะ แต่โอ้ย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับน้อยมากนะครับ กัน คือเป็นป้อมขนาดใหญ่แหละ เนี่ยมันจะหลบมุมปืนบางจุดให้นะครับ งั้นมุมก็จะมีจำกัดอยู่บ้างนะครับ โอเคถ้าเดินมาอีกนะครับก็จะมีเก้าอี้ตัวเล็กๆอีก2ตัวนะครับก็จะเป็น remote turret นะครับอันนี้คือ Enter Front Remote Turret คือปืนใต้คางนะครับของมันจะอยู่ใต้นักบินพอดีนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Rear Remote Turret ก็คือป้อมปืนท้ายนะครับที่ถ่ายดูตอนแรก โอเคนั่งเก้าอี้ pilot โอเคอ่ะนี่คือยานป้อมมันยืดไปแล้ว บิดขึ้นนะครับเก็บ landing gear แหม คุณจะว่า engine ที่ปีกมาขยับนะครับพอเราเก็บ landing gear แล้วก็เมื่อเราเร่งเครื่องนะครับนี่มันจะกางได้ แล้วถ้าเรา boost นะครับเราก็จะกางได้สุดเลย คืออย่างที่ผมบอก Engine REDEEMER ที่ปีกมันเป็น Engine แบบพิเศษนะครับมันตอนนี้ฟังก์ชันได้ยังแบบไม่เท่าไหร่นะ ต้องรออนาคต โอเคความรู้สึกในการขับเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าหน่วงมากนะครับพอๆกับ ใกล้เคียงกับConstellation นะครับแต่ว่า เราหันยานไปแล้วแล้วมันหยุดนะครับ Constellation หันแล้วมันเหวี่ยงนะครับเพราะ mass มันเยอะ ไอ้นี่ก็จะหันแล้วแบบหมุนๆไปหน่อยนะครับเงียงๆอืดๆหน่อย แล้วก็นักบินนะครับจะใช้ปืน remote turret แล้วก็ปืนที่ปีกได้นะครับ โอเคสำหรับเกราะของยานลำนี้นะครับเดิมทีอ่ะ ใน PTU เนี่ยมันเป็นเกราะ bubble นะเป็น shield size 2นะครับ ให้มา2ตัวนะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น shield size 3นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยระบบเกราะพลังงานมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ shield size 3ขึ้นไปเนี่ยเกราะพลังงานจะชาร์จสุดแค่ 25% นะครับแต่ว่าจะมีจุดเด่นคือคุณสามารถ โอนพลังงานเกราะไปมาได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้โอนไปทางขวา นะครับ โฟกัสไปทางขวาครับโฟกัสไปข้างหลัง เนี่ยเราก็สามารถโอนพลังงานไปมาได้ซึ่งมันจะทำให้เกราะด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ recharge เร็วขึ้นแล้วก็หนาขึ้นนะครับ หรือ balance ก็ได้นะครับ อ่ะ โอเคครับก็จบกันไปกับ preview ยาน Aegis REDEEMER นะครับยาน Gunship Full Steam นะครับเน้น Firepower สูงสุดที่หน้าติดอาวุธหนักทั้งลำนะครับแต่ว่า ต้องมีลูกเรือนะครับคือ Redeemer ยังไงก็ตามมันต้องมีลูกเรือนะไม่มีลูกเรือเนี่ย นักบินจะทำอะไรไม่ได้มากนะแม้ว่าคุณจะมีปืนใต้คางของมันนะที่เป็น remote turret นะเป็นปืนไซส์3แล้วก็ 4788 ที่ เป็นปืนไซส์4มาให้ เราก็สามารถเปลี่ยนไปมาได้ก็จริงแต่ว่า firepower มันก็ยังไม่สูงพอนะครับเมื่อเทียบกับปืนไซส์5ที่มันมีอยู่ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยานมันค่อนข้างเอื่อยนะครับดังนั้น เมื่อต้องปะทะกับยาน fighter นะครับ Redeemer โดนจัดการได้ง่ายนะครับแม้ว่าตัวมันจะเล็กหน่อยก็ตามนะเล็กกว่า ยานที่ติด shield size เดียวกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งลำนี้เป็นยานประกวดนะจ๊ะไม่ใช่ยาน CIG นะ ก็ นานมากกว่ามันจะโผล่มาให้เราได้เล่นกันนะครับ <laughs> นี่คือหนึ่งตัวอย่างในยานที่แบบเป็นคอนเซปต์ประมาณ 5-6 ปีแล้วกว่าจะได้เล่นกัน โอเคงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปกันนะครับ